เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวไหนไปดู ไหนเอามาดูสิ ว้าวสวยมากไป งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไม่เอาหนูไม่ไปหนูยังไม่ได้เล่นเลย
จะเล่นก็เล่นเลยถ้าหายเนี่ยไม่ตามหาด้วย
หนูอยากกินมันฝรั่งทอด
ลืมไปแล้วหรือไงว่าตัวเองแพ้มันฝรั่งอ่ะ งั้น เดี๋ยวจะไปซื้อไอศครีมเย็นๆมาให้โอเคปะ อย่าไปเล่นไกลล่ะ
ประกาศข่าวด่วน
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
เด็กสองคนหายตัวไป คนหนึ่งอายุ7 ขวบ อีกคนอายุ4 ขวบ
80 บาทจ้ะสแกนหรือเงินสดดีจ้ะ
วันที่หายตัวไปเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ คาดว่าเด็กสองคนอาจถูกลักพาตัว
ขอโทษนะคะเห็นเด็กผู้หญิงผ่านมาทางนี้บ้างไหมคะใส่เสื้อลายดอกผมยาวๆอะค่ะ
ไม่เห็นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณนาคะหนูไปไม่ได้แล้วน้าสาวรอหนูอยู่
งั้นเดี๋ยวเรารีบไปซื้อมันฝรั่งทอดแล้วก็รีบกลับมาเนาะไป
หนูแพ้มันฝรั่งทอด
เราซื้อมันฝรั่งทอดแบบไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะไป
นี่ แกเป็นใครอ่ะ นี่แกมาลักพาตัวหลานฉันทำไมคะ
คุณฟังฉันก่อน
หยุดถ้ายังเข้ามาใกล้อ่ะฉันจะแจ้งตำรวจแน่ ไปเลย นี่แคนดี้ทำไมไปกับคนแปลกหน้าแบบนั้นหาตั้งนานเลยรู้ปะ
นะคะแต่น้าคนนั้นเขา บอกว่าหน้าหนูเหมือนลูกของเขาอะ
ก็เพราะมันเป็นพวกค้ามนุษย์ไงมันโกหกมันจะพูดอะไรก็ได้อะ
แต่เขารู้ว่าหนูแพ้มันฝรั่งทอด
อะไรนะ
มันฝรั่งมาเสิร์ฟนะครับ
มาละไปกิน
กินของทอดไม่ได้นะ
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่
ก็เด็กกินของทอดไม่ได้ทำไมให้กินอ่ะ
ใครก็ได้โทรแจ้งตำรวจให้หน่อยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นพวกค้ามนุษย์ค่ะ
ฉันไม่ได้เป็นนะ
แกนั่นแหละที่เป็นอ่ะลักพาตัวหลานฉันที่สวนสาธารณะนี่นะ จับมันไปเลยค่ะ
จะหนีไปไหนครับ ผมไม่ให้คุณหนีนะครับหยุดก่อน
ทำไมในรูปหน้าเหมือนหนูเลยอะ
ขอโทษนะคะ ที่ฉันคิดว่า หลานสาวคุณคือลูกสาวฉันที่หายไป
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แล้วนี่ คุณตามหาเขามานานแค่ไหนแล้วเหรอคะ
2 ปีกับอีก1 เดือนค่ะ ฉันไปมา 42 อำเภอแล้วยังไม่เจอเลย
2 ปี ไปตั้ง42อำเภอแล้วจะหาเจอได้ไงคะ
ฉันก็ทำเต็มที่ได้แค่นี้แหละค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสเจอลูกอีกไหม
งั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยคุณอีกแรงนะคะ
ขอบคุณนะคะ
หนูก็ช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ
อยากเล่นก็เล่นไปเลยถ้าหายไม่ตามหาด้วย
หนูอยากกินมันฝรั่งทอด
ลืมไปแล้วหรือไงว่าตัวเองแพ้มันฝรั่งอ่ะเดี๋ยวจะไปซื้อไอศครีมเย็นๆมาให้กินแล้วกัน อย่าไปเล่นไกลเข้าใจปะ
อยู่กับน้าเข้าไปนะลูก แม่คงไม่มีปัญญาเลี้ยงหนูให้ดีได้ขนาดนี้หรอก